วันนี้จะนำพาทุกดวงจิตนะคะมา healing heal ใจ ก่อนที่เราจะ healing heal ใจใดๆแล้วแต่ เราต้องตั้งสติอยู่ในความสงบ เยือกเย็น แล้วก็ดึงพลังงานที่มีความสุขให้มากที่สุด เข้าสู่ร่างกายของเรา อย่างเต็มที่ นึกถึงความปรารถนา นึกถึงสิ่งที่พระเจ้าจักรวาลพลังศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้เรา เราก็ตอบสนองความที่พลังงานศักดิ์สิทธิ์พระเจ้ามอบให้เรา ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ แล้วก็ด้วยจิตที่มีความศรัทธาอย่างบริสุทธิ์ ความเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นเราจะได้รับมันก็คือความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจงอยู่กับลมหายใจแล้วก็ตั้งสตินะคะ ให้อยู่กับสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวเอง ดึงดูดพลังงานนะคะที่ทำให้จิตเรานั้นเติบโตแล้วก็พบกับแสงสว่างในชีวิตนะคะ ดึงดูดเฉพาะสิ่งที่ทำให้เรามีพลังแล้วก็ยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างเปี่ยมสุข แล้วก็ยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ยืนอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์โชคลาภเงินทอง พลังงานนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเรากลับเข้ามาอยู่ในตัวเอง กลับเข้ามาอยู่ในจิตวิญญาณที่ทรงพลังยิ่งใหญ่ของเรา กลับเข้ามา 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 วันนี้ใช้ซองยิงเลยแล้วกัน โอ้ ให้สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาล อนันตจักรวาล นอกรอบขอบจักรวาล จักรวาลนี้ไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลนี้อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือ จักรวาลนี้เปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา จักรวาลนี้คือของพวกเราทุกคน ถ้าเราปรารถนาสิ่งใด เราก็จงนึกถึงพลังงานอันบริสุทธิ์ แล้วก็นึกถึงพลังงานจักรวาลเพื่อให้เรานะคะได้เสพแล้วก็ดึงพลังนะคะ สิ่งที่เป็นพลังงานที่ละเอียดที่อยู่ในตัวเรา เมื่อพลังงานเราละเอียดพอบริสุทธิ์พอ พระเจ้าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมอบพลังงานที่เราปรารถนาได้อย่างง่ายดายนะคะ ขอให้ทุกคนหายใจเข้านะคะ รับพลังงานอันบริสุทธิ์จากพลังงานศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล แล้วก็ยิ้มไปด้วยกันนะคะกับริตาขอให้ทุกคนหายใจเข้าช้าๆ แล้วก็ปล่อยลมหายใจนี้นะคะ เข้าไปทุกอนูของร่างกายก่อนนะ เข้าไปก่อนอย่าเพิ่งหายใจออกนะคะ แล้วก็หายใจออก ปล่อย 9 ครั้ง หายใจเข้า ลึกๆ สูดดมความบริสุทธิ์ สูดดมความอุดมสมบูรณ์ สูดดมความรักที่พระเจ้าจักรวาลพลังศักดิ์สิทธิ์มอบให้เรา สูดเต็มที่แล้วเราก็ปล่อยออกมา แล้วก็ยิ้มน้อมรับ โอบกอดอย่างแน่นหนา แล้วเราก็มาให้สั่นสะเทือนไปเลยนะคะทุกคน พลังงานแรงกล้าของเราไม่ต้องเก็บไว้นะคะ มีพลังงานเท่าไหร่งัดออกมาใช้ให้หมด จะดูเหมือนแปลกแยกหรือแตกแยกไปจากใครอื่น ไม่เป็นไรเลยนะคะ มนุษย์ทำความดี แล้วก็ส่งพลังงานดีๆ ดีกว่าไปทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองนะคะ รู้สึกไม่ได้เติมเต็มชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเรามาเติมเต็มชีวิตจิตวิญญาณเรา หายใจเข้า ลึกๆ แล้วก็ดูดดื่มนะคะ ดึงดูดความสุขความมั่งคั่ง ความรักความเมตตาอันไร้เงื่อนไขจากพระเจ้าจักรวาล เก็บไว้ในหัวใจ ในจักระทุกจักระนะ สมองมหาปัญญาญาณนะ จักระสูงสุด เป็นสีม่วง ขอให้เกิดสติปัญญาสมองเราโล่งโปร่งสบายนะคะ ชำระล้างสิ่งที่เป็นขยะอยู่ในหัวออกไปให้หมดนะคะทุกคน ล้างขยะออกให้หมด ล้างขยะออกให้หมดนะคะ รับแสงสว่างที่มีอยู่ในตัวเรานะ รับเฉพาะแสงสว่างแล้วก็ความงดงามของชีวิตพอ โอ หายใจเข้า ดูดดื่ม ดื่มด่ำ ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสวยงามงดงามของชีวิต เข้าไปให้ลึกสุดของหัวใจ <laughs> มีความสุขไหม รู้สึกมีความสุขไหม ต้ามีความสุขมากที่สุดเลย แล้วก็มีความปรารถนาจะแบ่งให้ทุกคนนะคะ นี่คือความสุขที่ต้ามี ที่ได้รับพลังความรักความเมตตาจากพระเจ้าจักรวาล พลังแห่งธรรมที่สูงส่งนะคะ แห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะ ได้อยู่กับพลังงานนี้แล้วก็รู้สึกมีความสุข แล้วก็ดื่มด่ำดูดดื่มมานานแสนนานนะคะ เป็นหลายสิบปีแล้วนะ แล้วก็เพิ่งถึงกาลเวลานะคะ ที่ได้ปลดปล่อยพลังงาน เพราะว่ามันนิ่งดูดายไม่ได้นะคะ ก็จะโดนการทำโทษมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยต้องมาปลดปล่อยพลังงานนี้นะคะ จากพลังงานที่ พูดเหมือนเคยก็คือพระเจ้าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ทำหน้าที่นี้นะคะเพื่อรับใช้พระเจ้าจักรวาล แล้วก็กลับมาเยียวยานะคะฮีลใจหัวใจตัวเองนะคะ ให้แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็มั่งคั่งนะคะ สุขภาพเงินทอง โชคลาภนะคะ ขอส่งพลังงานนี้ให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ร่วมทางเดินทั้งทางโลกธรรมและโลกแห่งจิตวิญญาณ อันเป็นแสงสว่าง อันเป็นนิรันดร์พลังงานอันบริสุทธิ์นะคะ ที่ทุกคนมีอยู่ในตัวตนทุกคนอยู่แล้วนะทุกคนคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ได้รับไปทั่วหน้าเทอญโอม หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากกันด้วยพลังงานอันบริสุทธิ์นะคะ โอม ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพลังศักดิ์สิทธิ์ ทั้งจักรวาล พลังศักดิ์สิทธิ์จักรวาลที่อยู่ในตัวตนของลูกนี้ ขอบคุณทุกดวงจิต ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเจอกัน Thank you, thank you, thank you of universe ขอบคุณ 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 พลังแห่งการขอบคุณนะคะ ยิ่งขอบคุณ เราจะยิ่งได้รับความเป็นมงคล ยิ่งขอบคุณ เราจะยิ่งเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ยิ่งขอบคุณ เราจะยิ่งมีความสุขมากมายอเนกอนันต์ อัมพิกา RitaTara บุตรรักแห่งจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ ส่งมอบแด่ทุกคนด้วยนะคะ โอมสุขสันติสันติ โอมสันติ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 โอม